แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ไฟปริศนาไหม้บ้านไม่มีคนอยู่เช้าวันฝนปรอยอากาศครึ้มฝน เมื่อเวลาตี 5:30 นาทีเช้ามืดที่ฝนตกปรอยๆอากาศครึ้มฝนของวันที่ 26 สิงหาคม 2565 ร้อยตำรวจเอกเดชาวัฒน์ เสนาธรรม รองสารวัตรสอบสวน ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนประจำสภ.ห้วยม้า อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้บ้านที่บ้านโป่งศรี หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ให้ตรวจสอบด้วย หลังรับแจ้งจึงประสานรถดับเพลิง เทศบาลตำบลบ้านถิ่น 2 คัน นำโดยพันตำรวจโทธงชัย เนื่องพืช นายกเทศบาลตำบลบ้านถิ่น นายแก้วศักดิ์ โป่งสม เลขานายก มาควบคุมการดับเพลิง และขอกำลังสนับสนุนรถดับเพลิงเทศบาลตำบลสวนเขื่อน 1 คัน ออกระงับเหตุ เมื่อไปถึงพบว่าไฟไหม้บ้าน 2 ชั้น ซึ่งเป็นบ้านของนางจันทร์ สรรพช่าง บ้านเลขที่ 140 หมู่ที่ 6 บ้านโป่งศรี ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ที่กำลังลุกลามทั้งหลัง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ พบว่าบ้านเสียหายทั้งหลัง โดยเฉพาะชั้นบนที่เป็นไม้สักไฟไหม้หมด ค่าเสียหายประมาณ 3-5 ล้านบาท เบื้องต้นจากข้อมูลระบุว่าบ้านหลังนี้เจ้าของไม่อยู่บ้านไปต่างจังหวัดทิ้งบ้านไว้ประมาณ 1 เดือนแล้ว เบื้องต้นพบว่าในบริเวณรั้วเดียวกันพบนายฉัตรบดินทร์ ถิ่นกา อายุ 32 ปี อยู่บ้านอีกหลังที่ติดกันบ้านเลขที่ 143 เจ้าหน้าที่จึงสอบถามข้อมูลเบื้องต้น เจ้าตัวปฏิเสธ พยายามจะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน เจ้าหน้าที่จึงขอให้อยู่ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน เนื่องจากมีนายฉัตรบดินทร์เพียงคนเดียวที่อยู่บริเวณบ้านทั้งสองหลัง เชื่อว่าน่าจะเห็นเหตุการณ์และยังพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เคยถูกจับยาเสพติดและมีอาการทางประสาท ชอบเสียงดัง อารมณ์รุนแรง จากการสอบถามลูกสาวเจ้าของบ้านทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นของยายจันแต่ยายยืนยันว่าจะยกบ้านหลังนี้ให้หลานคือนายฉัตรบดินทร์คนเดียว แต่ต่อมานายฉัตรบดินทร์เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และมีอาการหลอนใช้ความรุนแรง ลูกยายจันที่อยู่ต่างจังหวัดจึงรับตัวยายไปอยู่ด้วย เพราะหวั่นว่าจะถูกหลานทำร้าย จนทิ้งบ้านหลังนี้ไว้ โดยมีนายฉัตรบดินทร์เฝ้าบ้านคนเดียวสองหลัง จนกระทั่งไฟไหม้ปริศนาดังกล่าว ต่อมาพนักงานสอบสวนได้สอบถามนายฉัตรนรินทร์น้องชายของนายฉัตรบดินทร์ที่หลังจากทราบว่าไฟไหม้บ้านก็มาดูเหตุการณ์ เพราะอยู่บ้านอีกหลังในหมู่บ้าน เบื้องต้นทราบว่าบ้านหลังนี้มีการยกให้พี่ชาย แต่ว่าระยะหลังมีปัญหา เปลี่ยนชื่อไปมาระหว่างหลายคนในญาติๆจนล่าสุดลุงบอกว่าให้ตนเองไปเซ็นเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เสีย เพื่อเก็บไว้ให้นายฉัตรบดินทร์เมื่อประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมา แต่ก็เกิดไฟไหม้บ้านเสียก่อน ซึ่งตนเองก็ไม่ทราบว่าเกิดจากเหตุอะไร และไม่ติดใจสาเหตุว่าจะเกิดจากการวางเพลิงหรือไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งพนักงานสอบสวนสภ.ห้วยม้าได้บันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐาน ต่อมานายฉัตรนรินทร์ได้เซ็นยินยอม ไม่ติดใจสาเหตุของไฟไหม้บ้าน และไฟไม่ได้ลุกลามไปบ้านคนอื่น จึงไม่มีการแจ้งพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ เพราะเจ้าของบ้านไม่เอาความค่ะ
บ้านมีไงมัน ได้เนี่ยญาติว่า
ของพี่บ้าผมนะ ถ้าวันนี้พี่บ้าผมเนี่ยแจ้งเงินเก่งกับ เพื่อนที่ไว้ไม่ใช่พูดนะ ถ้าถึงเวลา ผมไม่ผมที่นั่นแหละ ผมก็ โน่นน่ะ ที่กับชื่อผมไม่ได้ทำมาก็เก็บเงินมันเนี่ย แต่เกิดเหตุที่นี่ผมก็ ไม่รู้เรื่องหรอก30-40 ปีผ่านมันเป็นยังไง บอกครับผมไม่อยากเอาคนนี้ อยากจะเอาแผนก็ได้
ติดใจผมเดี๋ยวเรื่องฮะ
โอ้ผม เอา
ติดใจผมจะเอาพิสูจน์หลักฐานมาฮะ
ผมยังไม่รู้เลยไม่ที่นี่จะปิดสมองกับผมยังไม่รู้เลยว่าไหนเนี่ย
ตอนนี้ต้องถามคุณว่าคุณติดใจก็
เยอะจะสร้างบ้านในเหตุการณ์ห้องนู้นผมไม่ติดใจ
ติดใจมีคนบางเพิ่มก็ มีใครมาเผาบ้านคุณมองก็
ผมอยู่นี่ต้องถามคุณกัน
ถามใคร
เขาก็เลยย่องให้หลานชื่อคนเนี้ย ลูกสี่คนนี่บ่ได้ ย่องให้หลาน เป็นแต่ว่าเดียวนี่ชื่อเป็นชื่อเขา